วัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผมนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ID RUOK นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดแล้วครับผมจะมารีวิว ID ของน้องชัยนะครับผมนะ ซึ่งอ้อย ID น้องชัยโคตรตึงเวอร์ อันนี้แค่ดูแค่นั้นล็อบบี้ก็ตึงจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันก่อนดีกว่า โหโห ทุกคนครับคือแบบ อันนี้คือเป็นชุดอันนี้นะครับผมนะเป็นชุดอะไรไม่รู้นะครับผมนะเนื่องจากผมเนี่ยไม่รู้จักนะครับผมนะ <laughs> ขอโทษทีครับทุกคนครับ <laughs> มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น โอเค เรามาดูชุดกันก่อนนะครับ ชุดอันนี้เนี่ยคือมีทั้งหมด 14 เซตด้วยกันนะครับผมรวมผู้หญิงแล้วนะครับ ก็ในนี้ชุดก็จะมีหมวก F ด้วยนะครับผมนะ เออเยอะอะ368รวมยิงแล้ว มาโทษเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับผมนะ เอออันนี้คือหน้ากากโอ้โหสภาพ นี่280น่า อันนี้คือสมุดมาลงมาลายอันนี้มันไม่มีฟ้าแลบปะ มันไม่มีสายฟ้านะครับสายตาสายฟ้าไม่มีนะครับผม โอ้ยมี เอาที่ไหนมาพูดงี้มันมีอยู่เว้ย เฮ้ยไม่มีสายฟ้าด้วยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอู้ มีชุดนะครับผมนะชุดนี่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 ชุดนี่มีทั้งหมด787เลยนะครับทุกคนโอ้โหสภาพอีกแล้ว เอาต่อไปยาวๆกันเลยดีกว่าอันนี้แค่ชุดนะยังไม่ดู skin ปืนแล้วมันจะเป็นลมเลยอ่ะ อ๋อ ที่ผมจะเป็นบ้าอยู่ตอนนี้เพราะว่ายังไม่เคยเห็นไอดีคนตึงนะครับทุกคนนะ ดีไม่เคยเห็นขนาดนี้อันนี้กางเกงอ่ะกางเกงกางเกงนี่มี477โคตรแร โคตรโคตรเลยแหละไม่ต้องพูด ชุดอย่างเยอะอะชุดนี่คือเยอะเลยแหละเรามาดูกระเป๋า นี้ มันไม่สำคัญปะสิ่งที่ทุกคนอยากดูก็คือ skin ปืนกับชุดนะครับหลักๆเลย แล้วก็ท่าทางเลยใช่ปะ นี่คือเป็นหลักอันนี้มี2มี skill 1นะครับผมนะเอ้ยมีสังกะสีมีดาบด้วยโอ้โห ขี่สังกะสีลงไปแล้วกัน อันนี้มีเจ้าของเขาไม่ได้ใช้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไป รูปของเขานะยุ่งหมดเลย อันนี้คือเปลี่ยนฐานนะครับทุกคน โอ้โหมีค่านี่ด้วย99ท่า อาจจะดูไม่เยอะแต่แต่ละท่านี่คือไม่แพ้ใครนะครับน้องๆ โอ้โห มีนี่ดีดีดีมีท่านี้ด้วยสภาพอีกแล้ว รับไม่ได้อีกแล้วอย่างเงี้ย รับไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย99ท่าเยอะ แต่ละท่านี่คือไม่แพ้ใครเลยนะทุกคน เฮ้ยนี่มีท่ารถด้วยนี่ท่าคนรวยทั้งนั้น อันนี้มันมี2รถเบนซ์นี่หว่า มีรถสปอร์ตกับรถซุปเปอร์คาร์นะครับผม พูดไปงั้นเนี่ยไม่ใช่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า ท่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ละท่านี่มันเรๆทั้งนั้นเลยนะ ท่าเรเยอะว่ะท่าเรเยอะดูมา skill เปิดตัวกันดีกว่า MVP นี้มีนี่ท่าหนึ่งท่าสอง มีทั้งหมด4ท่านะครับท่า MVP ครับ รับร่ำร่ำรูปปึง เอ้ยคลิปมันจะยาวไปเนี่ยเฮ้ย มันมีชุดอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ยสภาพมันเฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วมีชุดอันนี้ด้วย โอ้โห เอ้ยอันนี้ไม่ต้องดูมันแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ skin ปืนกันบ้างนะครับผมนะ ในเมื่อชุดกับอันนี้มันก็เรอยู่แล้วนะครับ เอ้ยเรามาดูชุดต่อทำไม skin ปืน skin เรามาดูที่ปืนอัพกันอีก มีปืนกอซ่าครับผม กอซ่าเลเวล2นะครับ มีปืน MP5 เลเวล4ครับผมฟาร์มาสเลเวล4ครับ UMP เลเวล7ครับผม ก็มีแค่นี้เลยเหรอปืนอัพมีไม่เยอะนี่ แต่ว่าปืนไม่อัพมันไม่เยอะแต่ว่าปืนตามนานน่ะเยอะชิบหายเลย นี่ M4 บก อันตรายยิง2นะครับ AK มังกรนะครับผมนะเดือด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 เลยจังหวะนี้ AK มังกร อันนี้ถ้าคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่เห็นนะครับ AK มังกรตัวนี้วันนั้น ID ที่ผมโดนแบนไปมันมีอยู่กระบอกหนึ่งนะครับ AK ตัวนี้ผมหมดไปเยอะเหมือนกันใช้หินแปลงร่างในการแลกนะครับ อันนี้ก็เท่อยู่แหละ นี่สกาไททัน ที่ผม ID เก่าที่ผมมีคือสกาตัวนี้ปะบวกระยะ2สกาไททันนี่สกาไททันก็มีเอ้ยปืนตำนานรัวๆกอซ่านี่อัพเลเวลด้วย ฟาร์มาสครับผมทุกคนฟาร์มาส ยับยับเลเวล4โอ้ฟาร์มาสตัวนี้คือฟาร์มาสตำนานอีกแล้วนะฟาร์มาสนักแข่งนะครับผมนะฟาร์มาสตัวนี้ชอบมากเลย ถ้าใครมีถือว่ายังดีอยู่นะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยเลยฟาร์มาสตัวเนี้ย เอาละ XM8 XM8 ปืนในตำนานอีกแล้ว อันนี้คือตำนานนะตำนานที่บอกว่านักแข่งเขาใช้ stat ดีนะครับ บวก stat 2อันนี้ปืนตำนานนี้มันจะมีอีกกระบอกหนึ่งชื่อว่าไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ก็ตำนานคล้ายๆตำนานแต่ว่าเพิ่งออกมาทีหลัง มันจะมีอีกกระบอกหนึ่งอะที่มันเป็นลูกหัวใจอะ ชอบตัวนั้น โอ้โหปืนอะไรครับเนี่ยอย่างเท่ โอเคอันนี้ขนาดปืนแค่อันแรกนะเนี่ย เริ่มโหซะแล้ว อ้าวปืนนี้ไง ทำไมใช้อันนี้โอเคเจ้าของเราไม่อยากยุ่งของเจ้าของมันมากเดี๋ยวมันจะโดนอันนี้ MP เป็นอัพนะปืนอัพเลเวล4นะครับ MP5 ปืนอัพเลเวล4เหมือนกัน อันนี้กับอันนี้อันไหนดีอะทุกคน MP5 เนี่ยตัวนี้ดีกว่าปะ damage 2กับเจาะเกราะ2อันนี้ดีกว่าสิเนาะ ของแรนะ ปืนอันนี้ เมื่อก่อนนี่อย่างตำนานเราก็ใช้ปืน VSS เหมือนกันนะมันชอบแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเล่นกันแล้วแหละ VSS MP40 ID มันตึงอยู่นะแต่ว่า MP40 น่าจะมีดีกว่านี้ เดี๋ยวเจ้าของก็จัดให้เลยครับ มา ปืนครูครับปืนครูเฮ้ยปืนอันนี้สองสี ปืนสองสี ปืนครูอย่างเท่ปืนครูอย่างเท่ ไอ้ปืนนี้เหมือนผมเลยผมมีแล้ว มาลูกซองครับลูกซอง อันตรายยิง2 reload บวก1ทำไมไม่ใช้ปืนนี้ ชอบใช้ปืนนี้มากกว่าปะ อันนี้ลูกซอง EVO กับลูกซองอัพนะครับผมนะลูกซองอัพเนี่ยลูกซอง EVO เนี่ยมันจะมีอยู่2กระบอกด้วยกัน แต่ว่าลูกซองที่ผมใช้ในตำนานคือลูกซองตัวนี้นะครับผมนะลูกซองตำนานก็ยังมี ลูกซองไฟนั่นเลยบวก damage 2โอเคผมใช้ลูกซองตัวนี้นะครับ ลูกซองอัพ นี่ลูกซองตำนานคนที่เล่นเกมเก่าๆน่ะจะมีปืนพวกนี้ปืนเทพๆทั้งนั้นเลยเฮ้ยปืนดีแท็กนักแข่งที่ใช้กัน มีปืนดีแท็กปืนซองม่วงแต่ซองม่วงดีกว่า โอ้รีวิวดีใจอยู่คนเดียวเฮ้ยไม่ว่าทุกคนดูจะดีใจกับผมไหมเนี่ย sniper นี่ปืนพก research damage แม่นยำโอ้แม่นยำดีกว่าสิเนาะ เจ้าของที่เลือกมามันก็โอเคละ ปืนทุกคนคิดว่ายังไงอ่ะโอเคหรือเปล่าปืนอ่ะ คาตานะก็ มันต้องเป็นหมัดปะหมัดมีสองหมัดลีนะ หมัดอันนี้ไม่ดีกว่าเลย ระเบิดระเบิดไอ้วอนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับมันเท่กันหมดแล้วสมัยเนี้ย สำคัญที่สุดคือปืน <sighs> เหนื่อยครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับ ID ตัวนี้ครับ ราคานี้ 4,000 ถ้วน ใครอยากได้ ใครอยากได้หรือเปล่า ราคา ID นี้ 4,000 ถ้วนนะครับ 4,000 บาทคิดว่ายังไงสำหรับปืนที่ทุกคนดูก็ประมาณนั้นนะ ชุดก็เท่อะไรก็เท่ดิครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ เมื่อเราได้ ID มาแล้วเราก็ต้องลงไปนะครับผมลงไป X สักหน่อย แต่งตัวเป็นชุด อายุโอเคกันดีกว่า วันนี้เราก็แต่งตัวอยู่ชุด IUOK นะลงไป X ในนี้แต่ว่าชุดอาจจะไม่ใช่มันสีดำบ้า IUOK อ่ะในแต่นี้มันไม่มีเดี๋ยวก็คล้ายๆนะครับผมนะ ลงไป X ดีกว่าลงไป X ใน อยากคุยอยากคุยอะไรไม่รู้นะครับไป เราไป X หน่อยเสียดายว่าไม่มีท่าปักธงไว้ <laughs> ถ้ามีท่าปักธงนี่สุดยอดเลยแหละ อ๋อสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้มันเปิดใหม่ได้ด้วยนี่ว่า
ป่วย
ขอเปิดไมค์ดีกว่า
สัก
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินผมไหมครับ
มันปวดที่
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
รับแอด ครับ บ่ฟัง
ไม่มีใครเปิดไมค์กันเลย
เปิด